สวัสดีครับ มีโอกาสได้ดู เก้าเก้าเก้า เก้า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  เก้า อย่างเดียวเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ หนังปีห้าสองห้าสี่ห้า ในยุคที่ อะไรซีริต้าเจนเซ่น นะยังเพิ่งมาใหม่ใสๆเลยช่วงนั้น แล้วก็อะไรอะฮิวโก้ ฮิวโก้ยังเป็นวัยรุ่น เดี๋ยวนี้ อายุก็มากแล้วนะครับ ต่อติดตาย ผมเชื่อว่าพี่น้องเคยได้ยิน ถ้าใคร เกิดรุ่นสักประมาณพศยี่สิบอัพเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอัพเนี่ยน่าจะเคยได้ยิน หนังเรื่องนี้ เรากลับไปดู เราเห็นเลยว่ามันมาจาก มันมาจาก Final Destination แน่ๆ ได้แรงบันดาลใจ เพราะ Final ออกก่อนสองปีก็คือปีสี่สาม สองห้าสี่สาม นะ คิดเป็นคศเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่หนังไทยเราก็ต้องดูเป็น เอ่อคศนะ สองห้า สี่ห้า ของเรา มันตามลายทั้งสองปีเราเห็นเลยว่ามัน มันได้แรงบันดาลใจมาจากตัวนี้แน่ๆ ทั้งวิธีตาย วิธีตายเหมือนกันเลยกับ กับ Final Destination เนี่ย โกงความตาย เจ็ดต้องตาย โกงความตาย ก็คือ พวกนี้ มันไม่ใช่ความตายมาจัดการ แต่มันเป็นเหมือนกับว่ามันโทรศัพท์ สายเนี้ยเบอร์เก้าเก้าเก้า เก้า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 นี่ แล้วเบอร์นี้นี่กดโดยไม่มีคำว่าศูนย์สองหรือเบอร์พื้นที่เลยนะ กดอย่างนี้อย่างเดียว นะครับ กดโทรแล้ว ขออะไรก็ได้ เฮ้ย ใครจะไปเชื่อใช่ไหม เบอร์อย่างนี้มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะ มันอยู่ผีภาคอะไรอ่ะ เออ ผีกรุงเทพหรือเปล่า ผีต่างประเทศไหม แล้วมันจะให้ได้ยังไง นี่คือสิ่งที่แตกต่างจาก Final Destination คือมันให้ได้ แต่ Final นี่ก็คือไปเกิดเหตุการณ์สักอย่าง แล้วมีนิมิต รู้ แล้วออกมาจากเหตุการณ์ ทำให้ตัวละคร ต่างๆเนี่ยรอดตาย ประมาณ หกเจ็ด คนรอดตาย แล้วความตายกลับมาจัดการทีหลัง นี่คือ Final แต่ตัวนี้นี่ คนต้องโทรไปก่อน ต้องโทรไปที่เบอร์นี้ เพื่อสนองความต้องการความอยากของตัวเอง ตัวเองอยากเป็นอะไร อยากได้อะไร โทรไป และมันจะมีวิธีให้ นะ มันมีวิธีให้ ให้ชนะให้ได้รางวัล ในสิ่งที่ ขอ เออไอเดียนี้ก็เจ๋งกัน อย่างเช่น เปิดเรื่องมาเนี่ยให้เห็นเลยโอ้โห อยู่ข้างบนเสาธงศพศพหนึ่งอยู่ข้างบนเสาธง นักการหรือครู มาเจอ แม่บ้านหรืออะไรสักอย่างน่าจะเป็นครูไหม ดูท่าทางแต่งตัวอย่างนั้น มาเจอเลือดไหลเจอทอง เจอทองก่อน อุ้ยมาโรงเรียนแต่เช้าเจอทองเจ๋งสิ หยิบพอหยิบขึ้นมาเห็นเลือดหยดลงมา โอ้อยู่กลางเสาธง ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่ตายที่เรามหัศจรรย์ที่สุด อย่าลืมว่าเสาธงเนี่ยมันสูงนะ และมันไม่ได้อยู่ใกล้อาคาร มันจะตายด้วยวิธีไหนเครื่องบินหย่อนลงมาเสียบ โอ้โหอันนี้มันมหัศจรรย์มาก แต่ ข่าวนี้ ออกโด่งดังเลย นะ โด่งดังเป็นโรงเรียนจาก เชียงใหม่ นะครับเป็นโรงเรียน โรงเรียนนานาชาติ มา ถึง อันนี้คือแค่เปิดเรื่อง ต่อมา มาที่ภูเก็ตทีนี้โรงเรียน นานาชาติเหมือนกันของภูเก็ต พวกฮิวโก้นี่เป็นแก๊งนะพวกพอล่าฮิวโก้ เป็นแก๊งนักเรียน เกเรพูดง่ายๆมันจะมีพวกนานาชาติมันจะมีอย่างเงี้ย นะชอบรังแกคนโน้นคนนี้ คนก็อยากอยากจะเข้าไปอยู่ในแก๊งนี้โดดเด่น กำลังจับผอ.ถ่ายทอดสดเลย ออกทางทีวีผอ.ซุกหนังโป๊เต็มตู้ เขาถ่ายทอดออกผอ.กำลังดู คนก็มองผอ.ไม่ดีสิอย่างเงี้ย ก็มาไล่จับ ไล่จับก็ไม่เจอนะเขาก็มีวิธีของเขาอยู่แล้ว นี่คือเปิดเรื่องให้เรารู้ว่าเฮ้ยแก๊งนี้มันเป็นอย่างนี้นะ และมีคนนึงไอ้หมูอ้วน หมูหวานชื่อเขา อยากจะเข้าแก๊งนี้ แก๊งนี้ก็ไม่เอามันอ้วนตัวอ้วนมันน่าจะไม่มีประโยชน์สำหรับแก๊งเขาน่าจะไปรังแกใครไม่ได้นี่มันอยากเข้าอ่ะทำยังไงมันก็เลยเอาข่าว จากโรงเรียน นะโรงเรียนที่คราวที่แล้วอ่ะ อยู่ในหนังสือพิมพ์ มาให้ดู ว่าเฮ้ย ข่าวที่ว่าโดนเสียบหน้าเสาธงอ่ะ นักเรียนที่อยู่โรงเรียนนั้นตอนนี้มาเรียนที่โรงเรียนเราแล้ว อ้าวผมถึงอยากรู้สิ อยากรู้เรื่องราวอ่ะ ก็เลยหาวิธี ชวนเข้าแก๊ง นะโดยใช้วิธีต่างๆ ก็เข้าได้ เข้าได้เพราะอะไร พวกนี้อยากถามนะครับที่อยากให้เข้าแก๊งเพราะว่า คนอื่นขอนี่ไม่ให้ แต่นี่ไอ้นี่อยากได้ไอ้นี่เข้าแก๊ง แต่ว่า เข้ามาแล้วจุดประสงค์เดียวคืออยากถามตรงนี้ ซีริต้าเจนเซ่นนะครับ ก็ถามไป รู้เรื่องอะไรไม่รู้ ไม่บอกทำเป็นเล่นตัวไม่บอก เดินออกจากบ้านรู้แล้วทำไมถึงได้ อยากให้ฉันเข้า เช่าร่วมแก๊งเนี่ย หนีเดินหนี เล่นตัวพวกนั้นก็โอ้โหอยากถามโน่นนี่นั่น ในสุดก็หลุดปากออกไปว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เก้าเก้าเก้า เก้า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  โทร แล้วขออะไรก็ได้หลังจากนั้น ขออะไรพอพอได้แล้ว ก็จะเกิดเหตุการณ์ตามมา แต่ว่าหยอดไว้ว่า แต่ฉัน ขอบอกไว้ก่อนนะอย่าโทร นี่ คนเราแก๊งนี้ แก๊งเด็กดื้อเด็กซน มันไม่นั่นอยู่แล้ว พอพอบอกว่าอย่า ฉันเขาบอกว่าอย่าโทรมันกดเลยกดโทรตอนนั้นเลยทุกคนเลยกดพร้อมๆกัน มันก็ไม่ติดสิ ก็มันไม่มีอยู่แล้วเบอร์อย่างเงี้ย มันไม่มีหมายเลขพื้นที่อยู่ๆก็เก้าเก้าเก้าเลย มันไม่มี ไอ้นี่ก็บอกแล้วก็เดินหนี ไอ้หมูอ้วนก็ตามมาหมูหวานชื่อมันแต่มันอ้วน ตามมาก็บอกว่า ไอ้พวกนั้นไม่ให้เข้าร่วมแก๊งใช่ไหมเรามา เป็นเพื่อนกันก็ได้ แล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยมันมันได้จริงๆเหรอ กฎของเบอร์โทรเก้าเก้า อันนี้ก็หลุดปากบอกว่าต้องโทรหลังเที่ยงคืนเท่านั้น อืมหลังเที่ยงคืนนะ ไอ้พวกนั้นโทรมันไม่ติดสิเพราะมันยังไม่ถึงเที่ยงคืน แล้วมันก็ไป ไอ้หมูหวานรู้ปุ๊บ โทรไปบอกพวกนี้เลย นะพวกนี้ก็กำลังกด มันก็กำลังจะเที่ยงคืนพอดี พวกนั้น แต่มีอยู่คนหนึ่งที่กดหลังจากเที่ยงคืนพอดี ไอ้คนที่กดบอกว่าไม่เห็นติดตัวนี้นะกำลังบดแต่ไอ้นี่ติดเพราะว่ามันหลังเที่ยงคืนพอดี ติดแล้วมันก็ เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว พวกนี้ก็มาฟัง มาฟังก็ไม่เห็นได้ยินอะไร แต่พอพอคนที่โทรติดมาฟังได้ยิน พอได้ยินมันก็บอกว่า ขอขออะไรก็ได้ใช่ไหมคุณให้ได้จริงไหม มันมันก็อยากได้อะไรก็บอกมา เสียงก็จะ ผมไปค้นข้อมูลรู้สึกว่าโยกเยกเชิญยิ้มเป็นคน อ่าเป็นคนให้เสียง เสียงผีตัวนี้ เสียงเก้าเก้าเก้าเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงโยกเยกกันแหละ บอกว่าต้องการอะไร นี่ก็บอกไปมันก็ไม่รู้จะบอกอะไรก็ไม่ได้คิดไว้อะไม่คิดว่ามันจะติดมันก็เลย มันฝันอยากได้เฟอร์รารี่อยู่ที่ โทรศัพท์มันห้อยติดไว้เป็น เป็นเหมือนพวงกุญแจแต่ว่าห้อยติดกับโทรศัพท์ไว้โทรศัพท์ยุคก่อนเนาะ สามหนึ่งห้าศูนย์ไหม ของโนเกียสมัยก่อนอะ แต่นี่เป็นโทรศัพท์รุ่นรุ่นใหญ่ๆเลยนะรุ่นกระดูกหมูอะนะมันก็รับสาย มันก็ห้อยไว้อยู่ก็บอกว่าเฮ้ยอยากได้ เนี่ยเฟอร์รารี่ แล้วก็สายก็หลุดไป มันก็ไปพูดให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยฉันพูดแล้วนี่ โอ้พวกเพื่อนเพื่อนก็ไม่เชื่อว่าเขาโทรกันแล้วไม่เห็นติดเลย เฮ้ยฉันโทรติดจริงๆ ฉันขอเฟอร์รารี่ โอ้ฝันไปเหอะมึง แต่ละคนก็ว่ากันไป แล้ววันต่อมา มันได้เฟอร์รารี่ครับ ได้ด้วยความบังเอิญ พอดีห้างในภูเก็ต ห้างใหญ่อะ เขากำลัง รับคนที่หนึ่งล้าน คนที่ผ่านเข้ามาว่ามันมีตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมว่ากี่คนกี่คน คนที่หนึ่งล้านเนี่ย ที่ผ่านเข้ามาเนี่ย จะได้รางวัลใหญ่ของเขาก็คือเฟอร์รารี่ ซึ่งไอ้นี่ ผ่านเข้าไปพอดีเพราะว่าฮิวโก้เป็นคนผลักเข้าไป เพราะว่าไอ้นี่บอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้ฉันโทรได้จริงๆนะอย่างนั้นอย่างนี้ ฮิวโก้บอกมึงเลิกตามกูไม่ต้องพูดเลยกูไม่เชื่อผลักปุ๊บ เข้าไป ยินดีด้วย โอ้โห มันจะไม่เชื่อได้ไงทีนี้ มันก็ได้ขับสิได้ขับเฟอร์รารี่แล้วพาเพื่อนๆครับมันก็ขับซิ่ง เพื่อนๆก็โอ้โหมึงเพิ่งได้เฟอร์รารี่มามึงขับซะซิ่งขนาดนี้ บอกเราพอเลยกูลง ทะเลาะกัน ลงจากรถ แน่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องตายแน่ๆ ตอนที่มันขับตอนที่มันเบรกเนี่ย น้ำมันมันจะหยดเอาแล้วเราเห็นแล้วน้ำมันหยดมันต้องมีไฟ ไฟต้องระเบิด คิดเลยตอนนี้ คิดตามเลย <coughs> เพื่อนๆลงแล้ว มันเหลือคนเดียวไอ้มันตายแน่ๆจากรถนี่แหละ ตายจากแมลงแมงปอง แมงปองขึ้นไปในรถ อ้าวแมงปองกัดแน่ๆ ก็ไม่ใช่อีกไปเลยแวะปั๊มน้ำมัน นะเติมน้ำมัน น้ำมันปั๊มน้ำมันมันปิดเติมไม่ได้เคาะ จะเข้าไปล้างรถ หยอดเหรียญ หยอดเหรียญเป็นล้างรถอัตโนมัติมันก็เข้าไป มีไฟ ไล่ตามตอนที่มันเผาแมงป่อง ไล่ตามน้ำมันที่มันหยด ไล่ตามมันมา เอาไปมาไปโดนไฟจุดตอนล้างรถ เราว่าเฮ้ยโดนไฟไหม ไม่ใช่ครับ ตอนที่มันล้างรถอ่ะ มันมีอุบัติเหตุเครื่องน็อตหลุดโน่นนี่นั่น เหมือนกับ Final Destination เลย พอมันตายจริงตายจากไอ้ตัวปัด ตัวปัดล้างรถอ่ะ เพราะมันหมุนเร็วไง เป็นแค่พลาสติกหมุนล้างรถเนี่ย แต่มันเฉือนคอมันจะ โอ้โหมันก็มันก็เป็นแผลได้เหมือนกันนะ เราเห็นแล้วเฮ้ยตายเอาแล้ว แต่ว่าตอนที่มันตายมันบันทึกวิดีโอไว้ตอนว่ามันมีเสียง ไอ้ตัวนี้โทรเข้ามา สุเก้าเก้าเก้านี่โทรเข้ามาแล้วมันรับสาย รับสายแล้วก็บอกว่า คุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว หรือได้เวลาแลกแล้ว เอ้าแล้วมันต้องแลกอะไรอ่ะ ก็ เขาต้องการชีวิต คือได้แล้วปุ๊บตายเฮ้ยไอ้นี่ก็บอกว่าบ้าหรือเปล่า ใครจะไปให้ก็ทิ้งโทรศัพท์ พระเอก เห็นตอน คือเอาเทปบันทึกมามันมามา ดูเริ่มสงสัย นะ เฟอร์รี่ได้ เพื่อนๆก็ไปงานศพโอ้เสียใจ รายต่อไป พอล่าเลย พอล่าเนี่ยอยากเป็นดีเจของเรือสำราญที่เขากำลังประกาศรับสมัคร คือเขาต้องการเสียงโหวต นะ ในวันนั้น ถึงเที่ยงเนี่ย ปรากฏว่าเสียงโหวตมันเท่ากัน แต่เมื่อคืนนี้พอล่าโทร นะเพราะว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยหลังเที่ยงคืนโทร โทรปุ๊บ คุณต้องการอะไรเฮ้ยโทรติด อืมไม่น่านี่หลังเที่ยงคืนนี่เอง บอกความต้องการไป ได้จริงๆ คือคะแนนมันเท่ากันสองคนเนี่ย พอล่าได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเพื่อนมันโทรเข้าไปหา เออเพื่อนโทรให้ ในที่สุดก็ได้ แล้วก็มันก็มาตามสัญญาเก็บทีละคน อีกคนหนึ่งฝันอยากเป็นมนุษย์อวกาศ ซึ่ง มูลนิธิของไทยญี่ปุ่นกำลัง กำลังจะทำเรื่องนี้ พาคนหนึ่งคน ขึ้นไปในอวกาศเอาคนทั่วไปกับคนที่มีความรู้ทาง วิทยาศาสตร์ และก็มีคนทั่วไปหนึ่งคนให้สมัคร ไอ้นี่ผ่านเข้าหนึ่งในห้าแล้ว แต่เขาเอาแค่หนึ่งคนอะ และคือใครคือผู้โชคดีไอ้นี่ก็โทรไปขออีก ก็เห็น ก็ได้แล้วก็ตามมาเอาชีวิตโอ้แต่ละที่นี่ แต่ละเคสที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ Final เลย นะเพียงแต่ต้องโทรศัพท์ก่อน พระเอกฮิวโก้กับซิลิต้าเนี่ยพยายาม บอกว่าอย่าโทรอย่าโทร ฮิวโก้ก็ในเมื่อเป็นอย่างนั้นฉันจะลองโทรดู แต่ ฮิวโก้จะโทรขอในสิ่งที่มันให้ไม่ได้ ฮิวโก้บอก แต่เขาก็ไม่บอกว่าขออะไรนะตอนแรก แต่เราก็เดาๆไว้โน่นนี่นั่นก็ไม่ไม่ถูกหรอก ก็สืบ สืบ เพื่อนตาย เกือบหมดไอ้หมูอ้วนก็ตายหมูอ้วนเนี่ยอยากลดน้ำหนัก บอกว่าฉันอยากลดน้ำหนักให้ได้ ถ้าน้ำหนักลดเนี่ยฉันพอเลย แต่วิธีการของมันเนี่ย ดึงไส้มันออก มันก็ลดสิใช่ไหมดึงไส้มันออกก็ลดสิโอ้ ได้แต่ตาย เนี่ยหนังมัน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 ขี้โกงพูดง่าย แต่ ตอนที่ฮูโก้ไปสืบเนี่ย ปรากฏว่าได้สืบในเชียงใหม่ใช่ไหม คนที่ตายในเสาธงก็คือมาจากโทรศัพท์ เพราะว่าศรีริต้าเป็นคนบอก พอไปสืบแล้ว หนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือศรีริต้า มีคนรอดอยู่คนเดียว กลุ่มนั้นแหละสามสี่คนตาย แต่ศรีริต้าเป็นคนรอด ฮิวโก้ก็โมโหสิเฮ้ยทำไมไม่บอกว่าคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี้ ท่านแล้วทำไมคุณไม่ตายอ้าวฉันจะตายได้ไงฉันไม่ได้โทร เพราะว่า ฉันไม่เชื่อเรื่องนี้และเพื่อนๆเชื่อแล้วก็โทรตาย เห็นว่าตายแล้วใครจะไปโทรเอออันนี้ก็เข้าใจเหตุผล ก็ร่วมกันสืบร่วมกันค้นหากลายเป็น ความผูกพันกัน นะผูกพันปุ๊บก็ เอ่อ สุดท้ายมันจะโกงพูดง่ายๆมันจะโกงเบอร์โทรนี้ ให้สองคนก็คือศิริต้า กับ ฮิวโก้ศิริต้าก็โทร ถ้าคุณไม่เชื่อฉันแล้วฉันจะโทรปรากฏว่าศิริต้าโทร สองคนโทรแล้วทีนี้ ก็คือคืนต่อมามันจะเป็นไง เอาอย่างนี้ ฮิวโก้ก็มีแผนโกงมาโกง โดยวิธีการ วันนี้พรุ่งนี้คุณจะตายใช่ไหมวันนี้คุณโทรเลย โทรบอกว่าขอชีวิต ของเพื่อนฉันไม่ให้ตาย เออพอวันต่อมาก็ให้เพื่อนอ่ะขอชีวิตไอ้นี่ไม่ให้ตาย คือเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่นั่นแหละ เราก็จะรอดทั้งสอง แต่สองคนนี้ต้องผูกติดกัน ต้องอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตตลอดไป อ่าพวกนี้ก็มีความรักเริ่มมีความรักให้กันแล้ว เริ่มมีใจพูดง่ายๆศิริตาก็เลยถามว่า เฮ้ย เมื่ออ่าคุณโทรไปคราวก่อนคุณขออะไร มันก็บอกว่าขอในสิ่งที่ เก้าเก้าเก้าให้ไม่ได้ ลิต้าก็บอกว่าเฮ้ยแต่ไม่มีอะไรที่เก้าเก้าให้ไม่ได้นะ แต่เชื่อเถอะมี แต่ทำไมคุณถึงได้ ช่วยฉันขนาดนี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่ซิริต้าจะต้อง โดนกำจัดไง นะโดนกำจัดแต่ไม่รู้ว่าขออะไรขอให้ อ๋อขอให้ฮิวโก้เชื่อใจเขา ซึ่งฮิวโก้ก็เชื่อใจสิกลับมาปุ๊บเชื่อใจ ตอนนี้เชื่อใจกันแล้ว ซึ่งมันสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วทีนี้ ลิต้าจะต้องตายแล้วสิลิต้า วันที่ลิต้าต้องตายฮิวโก้พยายามช่วยแต่โทรพยายามจะโทรไป เที่ยงคืนปุ๊บโทรไป แต่ปรากฏว่าโทรไม่ติดรอบนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่เขามอง ตั้งกล้องมองซิลิต้าตลอดเลยนะเพราะกลัวมันจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าในกล้องซิลิต้า ไม่อยู่ในกล้อง ไม่อยู่ในที่ที่เขาจัดให้ เพราะกลัวตายไงตัวเขากลัวเขาจะตายไง ก็อยู่ในที่ที่คิดว่าปลอดภัย ฮิโก้ก็วิ่งกลับมาดูทำไมมันไม่อยู่ ปรากฏว่ามันไม่อยู่จริงๆซิลิต้าหายไป และอยู่ๆมีถังข้างบนมา ลงมา จะฟาดหัวฮิโก้ฮิโก้ก็หลบ หลบปรากฏว่าไอ้เหล็ก หลบไปโดนเหล็ก ทิ่มทะลุ หัวใจ เอาทั้งหัวใจออกมาข้างนอกเลยเต้นตุ๊บๆเลย ฮิวโก้ก็สงสัยว่า ทำไมฉันตาย คุณไม่ได้ให้อะไรฉันนี่ ซิลิต้าเคยบอกว่าไม่มีอะไรที่ เก้าเก้าเก้าให้ไม่ได้ที่แท้ ฮิวโก้ขอขอความรัก ซึ่ง ซีริต้าให้เขา ซีริต้าให้ความรักแก่ฮิวโก้ซีริต้ารักเลย ฮิวโก้ก็รัก สองคนนี้ไปกลายเป็นรักกันเพราะว่ามันสืบด้วยกันเนี่ย ก็คือสำเร็จ มันก็เลยตาย หลังจากนั้นจบ แล้วก็มี end credit ตามมา มันมันก็ไม่ end credit หรอก ปุ๊บมาเนี่ย โรงเรียนที่กรุงเทพนานาชาติกรุงเทพ ก็มีแก๊งวัยรุ่นหนึ่งในห้องน้ำบอกว่าเฮ้ย ที่ภูเก็ตที่มีคนตายนี่อะไรนะ โรงเรียนหญิงสาวที่อยู่ในโรงเรียนนั้นนะมาเรียนที่โรงเรียนเรา พากันไปดูแก๊งนี้ พากันไปหุ้ม ถามชื่อ มันก็คือศรีริต้า เรามามองว่าเฮ้ ตัวละครศรีริต้าเป็นตัวล่อหรือเปล่า มันพูดคล้ายๆ ไม่อยากให้ใครโทรนะ แต่ยิ่งพูดนี่คนยิ่งอยากโทร อย่าโทรนะมันอันตราย มันก็เลือกแก๊งเด็กที่แบบเร็วๆอ่ะ มันไม่มีมุม มุมของมันคือมันกำจัดแก๊งพวกนี้ แก๊งป่วนโรงเรียน ให้แก๊งนี้หายไป ที่กรุงเทพก็มีแก๊งป่วนอยู่มันก็เลือกแก๊งนี้ นะโดยนั่งคนเดียวใกล้ๆกับพวกนี้กำลังเข้าห้องน้ำมันก็ไปนั่งใกล้ๆห้องน้ำ อืม มันมีวิธีการล่อเข้ามาแล้วก็พูดจายั่วยุอย่าโทรเห็นไหม นี่ก็เพราะโทรมันเพื่อนคนเพื่อนคุณตายนี่เพราะโทร เพราะฉะนั้นคุณอย่าโทร เฮ้ยเพื่อนฉันทั้งคน มันก็พูดอย่างเงี้ย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เราได้ยินรู้เลยว่าเอ้ไอ้นี่มันทำไม แต่ฉันไม่ให้โทรนะฉันไม่ต้องการให้โทรพูดอย่างนี้ตลอดเลย และพวกนี้ก็รู้ว่าพวกนี้มันต้องโทรแน่ๆ แล้วมันก็ตาย สำคัญคือแล้วใครมาฆ่า ซีริต้าหรือเปล่ามันก็ไม่ให้เห็น มันก็เป็นอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยเหมือน Final เลยเหมือนก็คือความตายนั่นแหละ ที่มาฆ่า เออ ดูไปดูมาเฮ้ยหนังเรื่องนี้ไม่เชย ขนาดมันนานแล้วนะ ยกเว้นการแสดงแล้วก็การตัดต่อเวลาล้มนี่ก็เหมือนเล่นเอาทำเอา มันมันไม่สมจริงการแสดงแค่นั้นเอง แต่เนื้อเรื่องหรืออะไรนี่โอ้โหหนังมัน มาดูย้อนหลัง ไม่เชย สนุก แล้วก็หนังไม่ยาวมาก อ่ะชั่วโมงสี่สิบก็โอเค สนุกดี ถึงการแสดงมันจะเป็นแบบ ธรรมดาไปแบบก็วัยรุ่นยุคนั้นนะเนาะ แสดง มันไม่สมจริงมัน นานาชาติเวลาพูดไม่ชอช้างเนี่ย นี่เธอทำไม อะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ยแบบแบบนานาชาติอะ ทอชอช้างออกมาบ่อยก็รัก ฉันไม่เชื่อหรอกเชื่อพูดแบบลูกครึ่งอะ มันน่ารำคาญตรงเนี้ย พอเราดูเฮ้ยยุคนี้แล้วมันน่ารำคาญแต่คนสมัยนั้นเนี่ย เขาชอบนะเพราะว่าเขาชอบเอาลูกครึ่งมาแสดงหนังรู้ว่ามันพูดไม่ชัดพูดอะไรมันก็ยังเอามา เออ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่เรามาดูยุคนี้มันรำคาญ นะแต่สนุกกับพี่น้องให้คะแนนผมให้แปดเต็มสิบเลย ยกเว้นเรื่องรำคาญแล้วก็ความสมจริง ถึงมันจะพยายามเล่นแบบ Final Destination แต่ว่ามันมันยังไม่เท่า แต่เนื้อเรื่องมันสนุกอยู่ นะครับ ลองไปหามาดูครับ นานแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเอามาเอามาฉายแล้ว ในสตรีมมิ่งนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ประใจมาเถอะได้สวัสดีครับ